วันนี้นะครับเก้าอี้ชิงหลิวใช้มานานหลายปีแล้วนะครับผ้าที่ นั่งก็เปื่อยยุ่ยขาดตามกาลเวลา แล้วก็ตอนนี้ก็สั่ง นะครับ ผ้ามาเปลี่ยนนะครับเป็นแบบนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวดูมุมสูงกันหน่อยนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ สองร้อยกว่าบาท เป็นผ้ามาเปลี่ยนไม่รู้จะโอเคไหมนะครับแต่ว่าผ้าตรงนี้ มีเหมือนอะไรรองอยู่ข้างในนะครับนิ่มดีแล้วก็จะมี น็อตมาให้นะครับเยอะมากเลยแบบเนี้ย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกันดูว่า เปลี่ยนผ้าผืนใหม่แล้วมัน จะใช้งานได้ดีไหม สู้ชีวิตมากเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาตัดไอ้ทีนี้ออกทิ้งไปเลย ผ้าอันเดิมหนามากครับเป็นสองชั้นแต่ว่าข้างในก็ เละตุ้มเป๊ะตามเดิม แต่โครงเก้าอี้ยังดีมากครับ แล้วก็นั่งดีครับตอนนี้ปรับเอนหลังได้นะ ซื้อมาตอนนั้นก็แพงอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวใหม่เข้าไปครับ ตอนนี้ยึดน็อตไว้ประมาณนี้นะครับยังไม่ใส่หมดนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวจะตึงน็อต เข้าให้หมดทุกอันนะครับแล้วมาลองนั่งดูว่าจะเป็นยังไง เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูครับ นี่นะครับน็อตมา จริงๆแล้วน่าจะหันไอ้ตุ่มๆขึ้นมาข้างบนเนาะ เวลาคันไข่นี่ไถได้สบายเลยนะครับเนี่ย <laughs> ดูนะฮะ นี่ครับ อ๋อสวยงามเดี๋ยวลองนั่งดูครับว่าจะเป็นยังไง น่าจะมีที่พิงหลังขายด้วยเนาะ แต่ว่าที่พิงหลังขาดยากอยู่นะครับนะ ชมกันแบบ มุมรอบวนดู โอเคครับดูมาข้างล่างครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะหล่นหายไหมเนี่ยไม่รู้เลย ถ้าหล่นหายก็น่าจะมี เรียกว่าอะไรครับอะไรอีกเนาะน็อตมันก็เบอร์ทั่วไปครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองนั่งดู เรื่องความทนทานไม่แน่ใจนะครับต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง ใช้งานไป พังเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่ง คนนั่งน้ำหนักเจ็ดสิบโลนิดๆนะครับ ก็ พอดีสบายหลังเลย อันนี้ก็สบายตูด อันนี้ก็สบายหลังแต่ว่า ก็อย่างว่าครับมันเป็นของใหม่อยู่มันอาจจะ ยังดีอยู่ตอนนี้นะครับ ต้องสักพักหนึ่งก่อนว่ามันจะพังตอนไหน เดี๋ยวพังแล้วค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่ง โอเคครับใครที่มองหาอยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นะฮะ คืนชีพให้เก้าอี้ ที่ผ้ามันพัง